ครับขอเรียนเชิญนะครับคณะพระป่า กราบเรียนเชิญเข้ามาในประพิธี กล่าวความบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน สุงรักนาทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิจามา ทุติยังปิมยังปันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็จับจับมาจับไว้ก่อน ตั้งจิตตั้งใจที่ได้เป็นเจ้าภาพ จัดผ้าป่าในวันนี้ก็ได้วันนี้คือจะเป็นที่วัน ถึง จุดหมายปลายทางจะได้เอามา ทอด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มยังพันเต บังสกุลละ จีวรานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลละ จีวรา ทีคาราตัง ที่ไปขยับขยับไปตรงนั้นแหละครับ ใส่เป็นแถวๆเดี๋ยวท่านจะพิจารณา อาจารย์ทางโน้นก็รับครูทางโน้นเลยครับอ่าก็รับอ่ามีความอ่าอ่า ครับ คือตอนนี้ก็ พระมอบให้ทางโรงเรียนทางโรงเรียนจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้พอ คุยสักหน่อยมั้ง คุยอ่า อ่ากล่าวเรียนเชิญใคร อ๋อ จะกราบเรียนเชิญท่านผอ คุยกับคณะกรรมการ พระป่าประธาน ครับขอกราบเรียนเชิญ
กราบเรียน กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติที่มาในร่วมงาน ในวันนี้นะครับ ก็ทางโรงเรียนขอขอบคุณ ท่านผู้มีจิตศรัทธาคณะศิษย์เก่า แล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่ได้ มีจิตศรัทธา เอาผ้าป่ามาทอดให้ เพื่อใช้ใน การพัฒนากิจการของโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ทางโรงเรียนก็จะนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์โดยเคร่งครัดครับ ก็ขอขอบคุณครับผม